เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอาช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ อี เอส พี เอ็น ยก เจ็ด ชื่อทีมชาติไทยที่สุดแล้วในศึก AFFCup ในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างทาง อี เอส พี เอ็น นะฮะ ได้เปิด เจ็ด ชื่อทีมชาติไทย คือที่สุดแล้วในศึก AFFCup สองพันยี่สิบ โดยทาง อี เอส พี เอ็น ได้เปิดเผยชื่อผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในทัวร์นาเมนต์ AFFCup สองพันยี่สิบ ซึ่งทีมชาติไทยมีมากถึง เจ็ด คนด้วยกัน ประกอบไปด้วย สอง กองหลัง คือนฤบดินทร์ วิลับวัฒนโนดม และก็กฤษดากาแมน กองกลางก็จะเป็นชนาธิปสงกสิน และก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล สุภโชคสารชาติ ส่วนกองหน้าก็จะมีธีรศิลป์แดงดา และก็หัวหน้าโค้ชมาโน่โพกิ้งในครั้งนี้ พร้อมกับ สาม แข้งจากทางอินโดนีเซีย อย่างทางกองหลังก็จะเป็นอัลฟราเด ดาวันกา พราตามา อาฮาน ส่วนกองกลางก็จะเป็นวิตัน ซูเรมาน ส่วนสิงคโปร์มีชื่อมาหนึ่งคนคือผู้รักษาประตู ฮัตซันซันนี่ และเวียดนามมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น ไม่ใช่เหงียนกวงไห่ แต่เป็นกองกลางเหงียนห่วงดุก ซึ่งรายชื่อทั้ง สิบสอง คนที่ทาง อี เอส พี เอ็น ยกให้เป็นที่สุดของศึก AFFCup สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ก็มีตามที่กล่าวมาข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ที่ผมไทยติดมาถึง เจ็ด คน ถือว่าไม่ธรรมดาจริง ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เวียดนามตีข่าวใหญ่ปาร์คคังซอถูกพักหนึ่งรายการ ตั้งโค้ชใหม่คุมทัพ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม โชอา ตีข่าวใหญ่ปาร์คคังซอ ถูกพักงานคุมทัพยูสามปีลุยศึก AFFCup ยูสามปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ซึ่งทีมชาติเวียดนามชุดยูสามปีมีโปรแกรมสำคัญในช่วงต้นปีสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยูสามปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ โดยที่จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทีมชาติเวียดนามนั้นอยู่กลุ่ม สี่ ร่วมสายกับทางทีมชาติไทยและก็สิงคโปร์ โดยทาง วี เอฟ เอฟ หรือว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเวียดนาม ประกาศพักงานปาร์คคังซอ คุมทีมในรายการนี้ พร้อมกับประกาศแต่งตั้งดินเทียนหนำเข้ามาเป็นกุนซือเวียดนามชุดยูสามปี คุมทีมลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชาแทนส่วนในรายการซีเกมนะฮะที่ประเทศเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพนั้นจะต้องเบียดแย่งเหรียญทองกับทางทีมชาติไทย ต้องมารอลุ้นกันว่าปาร์คคังซอจะได้คุมทีมชุดยูยี่สิบสามปีในรายการนี้หรือไม่ ทางนี้ปาร์คคังซอผลงานล่าสุดกับทางทีมชาติเวียดนามถือว่าย่ำแย่อย่างที่สุดนะฮะในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสาม ไม่สามารถเก็บแต้มได้แม้แต่แต้มเดียว แพ้ไปถึง หก นัดรวดในครั้งนี้ ที่สำคัญแล้วปาร์คฮังซอคนนี้พาทีมเวียดนามพ่ายแพ้กับทางทีมชาติไทยกระทั่งล่วงตกรอบพลาดเข้าไปป้องกันแชมป์ในศึกฟุตบอล AFFCup สองพันยี่สิบ ทำเอาอนาคตของกุนซือชาวเกาหลีใต้คนนี้ต้องถูกจับตากันหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของทางปาร์คฮังซอจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า อินโดนีเซียรายงานว่า สี่ ข้อบทเรียนจากทางทีมชาติไทย โดยสื่อยักษ์ใหญ่จากทางอินโดนีเซียนะฮะรายงาน สี่ ข้อบทเรียนจากทางช้างศึกรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ซึ่งทางสื่ออินโดนั้นระบุว่า สี่ ข้อของลูกทีมของชินแตยังได้รับบททดสอบสำคัญในเกมรอบชิงชนะเลิศกับทางทีมชาติไทยก่อนจะพลาดท่าพ่ายแพ้ไป สองต่อหก พลาดแชมป์ครั้งที่ หก ในหน้าประวัติศาสตร์รอบชิงชนะเลิศของทางอินโดนีเซียเดี๋ยวกันนี้เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน Gegenpressing ไทยใช้สูตร Gegenpressing กดดันหนักมาตั้งแต่เริ่มเกมทำให้แนวรับอินโดนั้นตั้งเกมไม่ทันกระทั่งเสียประตูอย่างรวดเร็ว จะมาข้อที่สองเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเริ่มต้น สิบเอ็ด ตัวจริงโดยมาโน่โปกิ้งเปลี่ยนรูปแบบพื้นฐานของทีมชาติไทยนัดแรกซึ่งนัดที่แล้วนั้นเขาเล่นแบบระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง แต่คราวนี้โปกิ้งใช้รูปแบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือที่เรียกว่ารูปแบบต้นคริสต์มาสไม่เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นโปกิ้งยังเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงกันอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นฟิลิปโรเลอร์สุภโชคสารชาติและก็บดินทร์ผาลาลงตั้งแต่นาทีแรกทั้งสามคนไม่ได้เล่นในเลกที่สองของรอบรองชนะเลิศกับทางเวียดนามพูดถึงเลกแรกรอบชิงชนะเลิศนะ ต่อมาข้อที่สามโดนโจมตีจากด้านข้าง มาโน่โปกิ้งพบช่องว่างในแนวรับของทางอินโดไทยบุกเข้าโจมตีทางปีกและช่องว่างระหว่างแนวรับมากมายโดยเฉพาะอิโดฟาราบิสกี้และก็อัสนาวีมังโกรัมโดนเต็มๆต่อมาข้อที่สี่ความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าเจ ต้องยอมรับนะว่านักเตะไทยนั้นมีความสามารถเฉพาะตัวดีกว่าผู้เล่นทางอินโดนีเซียโดยเฉพาะเจ้าเจชนาธิปสงกสินที่เล่นในเจลีกหนึ่งเขาสร้างความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมีความใจเย็นเด็ดขาดเล่นได้อย่างอิสระและก็มีประสิทธิภาพและก็ยิงประตูในช่วงเวลาสำคัญชนาธิปจึงเป็นที่มาของตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นสี่ข้อนะผมที่ทางอินโดนั้นได้จากไทยของเราซึ่งซัดตุ้มตุ้มตุ้มไป สี่ต่อศูนย์ ในครึ่งแรกนะฮะและมาต่อกันเลกที่สองก็ซัดไปอีกสองลูกงานนี้อินโดเลยขอคารวะทีมชาติไทยเลย แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โจ้ห้าหลาเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปของชนาธิป โดยควันหลงหลังเกมทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียด้วยผลสกอร์รวม หกต่อสอง ก่อนจะประงะคว้าแชมป์ AFFCup สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ซึ่งกัปตันเจชนาธิปสงกสินสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกดไปแล้วถึง สอง ประตูใส่เวียดนามในรอบรองชนะเลิศและก็ซัดเพิ่มอีก สอง ประตูในรอบชิงชนะเลิศก่อนจะคว้าดาวซัลโว ประจำทัวร์นาเมนต์พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าไปครอง ซึ่งทางโจ้ห้าหลาสรยุทธชัยคำดี แข้งตำนานทีมชาติไทยได้ออกมาชี้แจงถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมของชนาธิปสงกระสินอย่างเห็นได้ชัดเจน จากการที่เจ้าตัวนั้นได้ไปเล่นในลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่น กับทางคอนซาเลซัปโปโร นั่นก็คือล้มแล้วลุกขึ้นได้ต้องเพรสชิ่งทันที นี่คือสิ่งที่แตกต่างไปจากทางที่เจได้มาทางเจลีกในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ลือหนักเลยชนาธิปเตรียมผนึกกำลังโมซาชิซูซูกิ โดยงานนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากที่ญี่ปุ่นนะฮะ เมื่อทางเมสซี่เจ ชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยกำลังจะได้ผนึกกำลังร่วมกับทางโมซาชิซูซูกิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นกันอีกครั้ง โดยมีกระแสข่าวลือมาอย่างมากเลยนะว่าสโมสรคอนซาเลซัปโปโรที่นำทัพมาโดยมิชา มิเฮโรเปโตวิชเตรียมจะดึงโมซาชิซูซูกิกลับเข้าสู่รังฮอกไกโดกันอีกครั้ง หลังจากเจ้าตัวย้ายไปร่วมทีมเบียร์ช็อตวีไร ทีมในศึกจูบิแลโปรลีกของเบลเยียม แต่ผลงานในตอนนี้ไม่ดีนัก ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาโมซาชิซูซูกิยังไม่สามารถทำประตูให้กับทีมได้เลยแม้แต่ประตูเดียว ก่อนจะมีข่าวลืออย่างหนาหูในตลาดเจลีกรอบนี้บอกว่ามูซาชิจะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งกันอีกครั้ง กับทางคอนเซสโปโรในครั้งนี้ ซึ่งเขาเป็นกองหน้าที่มองตาแล้วรู้ใจเป็นอย่างมากกับทางชนาธิปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เรานั้นอาจจะได้เห็นทั้งคู่ผนึกกำลังเกมรุกร่วมกันอีกครั้งก็เป็นได้นะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับมูซาชิซูซูกิคนนี้ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรศึกเจลีกต้องลุกเป็นไฟ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ สมาคมฟุตบอลไทยยืนยันรอวันด้าปลดแบนไทยเตรียมจัดบอลถ้วยคิงส์คัพ โดยทางสมาคมลูกหนังไทยยืนยันว่ารอวันด้านั้นปลดแบนประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ตามเตรียมจัดบอลถ้วยคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนหลังจัดครั้งสุดท้ายเมื่อสามปีที่แล้วเผยวางแผนโปรแกรมทีมชาติตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ไว้แล้วซึ่งรายการ คิงส์คัพ ปี สองพันยี่สิบสอง เล็งจัดช่วงเดือนกันยายนปี หกห้า มั่นใจจัดได้เพราะไทยแก้กฎหมายสารกระตุ้นและก็ประกาศใช้แล้ว หลังจากที่ทางพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาโน่โพกิ้งโดยมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอล AFFCup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ได้สำเร็จและก็เป็นสมัยที่หกกันอีกด้วยและก็ยังมีโปรแกรมหลายรายการลงเตะตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทางบิ๊กโจ พาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงแผนงานต่างๆของทีมชาติไทยมาว่าตอนนี้ทางสมาคมได้วางแผนสำหรับทีมชาติไทยทุกชุดทั้งชุดใหญ่ชุดยู ยี่สิบสาม ปีและก็ฟุตบอลหญิงที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์โดยได้ติดต่อทีมไว้แล้วแต่ก็รอดูกันว่ามาตรการของราชการที่จะใช้กับชาวต่างชาติในการเดินทางเข้าประเทศไทยจะเป็นระบบแบบไหนซึ่งก่อนหน้านี้เป็นแบบ Test and Go ซึ่งกรณีที่ประเทศไทยติดโทษแบนจากองค์กรต่อต้านสารต้องห้ามโลกหรือวันด้านั้นตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เป็นเกมอุ่นเครื่องสามารถจัดได้ซึ่งทางสมาคมเองก็ได้มีแผนในการจัดฟุตบอลถ้วยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพอีกครั้งในปีนี้แต่ก็ต้องรอให้วันด้ายกเลิกโทษแบนก่อนเนื่องจากเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติและประนั้นต้องการจัดให้สมเกียรติคาดว่าเดือนกันยายนน่าจะดำเนินการจัดได้เนื่องจากประเทศไทยได้แก้กฎหมายสารกระตุ้นและก็ประกาศใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมหานะผมเป็นว่างานนี้ปีนี้ปังๆของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้จัดหนักจัดเต็มยิงยาวๆตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีไปเลยและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ